ยายกินข้าวง่าย ลาบปลาตองอย่าซดจั่งซั้นตักไปใส่ข้าว แกงปลา แกงปลาข่อน้อยใส่ผักชี พุ้นล่ะผักเลาเต็มพาข้าว จักบักแตง จักบักถั่ว จักหอมป้อมผักชี ยอดแคสด ผลไม้เลาก็บักหุ่งสุก แซ่บบ่ยาย
แซ่บ เป็นแนวแซ่บๆ
ไออย่าฟ้าวกินเด้อ มันสิสมัครเด้ ปลามาขังไว้ก่อน ย้านมันเหม็นไว